สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้ไทยนิวออนไลน์นะคะ ต้องบอกว่าเรื่องราวนี้ค่ะ ยังคงสร้างความเศร้าเสียใจกับวงการบันเทิงอยู่ไม่น้อยนะคะ หลังจากมีการสูญเสียอาต้อยเศรษฐาศิระฉายาค่ะ ในส่วนของคนข้างหลังนะคะ อย่างอาเปี๊ยกอรัญญานามวงศ์ที่เป็นภรรยาเนี่ยเขาก็สุดอาลัยเลยค่ะ วันนี้ค่ะเราก็เลยจะขออนุญาตออกมาเปิดเส้นทางชีวิตคู่รักอันมั่นคงยาวนานของอาต้อยแล้วก็อาเปี๊ยกกันนะคะ เมื่อประมาณปี 2513 ค่ะ คุณเปี๊ยกโปสเตอร์เนี่ยได้มีการทาบทามให้คุณอรัญญานามวงศ์เนี่ยหรือว่าอาเปี๊ยกนะคะมารับบทเป็นนางเอกในเรื่องโทน เรื่องนี้เนี่ยมีวงดนตรีชื่อดังในยุคนั้นก็คือร่วมแสดงด้วย นั่นก็คือวง The Impossible ในตอนนั้นมีนักร้องนำก็คืออาต้อยเศรษฐาศิระฉายาค่ะ เพจบันเทิงเรื่องอดีตเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าเวลาอยู่เบื้องหลังงานเนี่ยอาต้อยเศรษฐาเองเป็นคนที่อารมณ์ดีมากๆ ร่าเริงที่สำคัญคือคุณอรัญญาหรือว่าอาเปียกนะคะ ชื่นชอบบทเพลงที่อาต้อยเศรษฐาร้องมากๆ ถึงขนาดที่ว่าหลังจากว่างงานค่ะจะชอบแวะไปฟังเพลงที่วง The Impossible แล้วก็ฟังแบบชอบฟังแบบบรรเลงไปจนแบบจนจบนะคะ คือฟังอยู่เป็นประจำเลยด้วย ก่อนที่จะมาร่วมแสดงภาพยนตร์ในเรื่องของชื่นรักเมื่อประมาณปี 2522 นะคะ อาต้อยเนี่ยรับบทเป็นพระเอกร่วมกับอาเปียกอรัญญาค่ะ นางเอกสุดโด่งดังของเราในยุคนั้นนะคะ จุดเริ่มต้นเนี่ยก็เลยนำไปสู่เส้นทางรักจนมีทายาทด้วยกันนั่นก็คือคุณพุทธิดาค่ะ แล้วก็อยู่กันเป็นครอบครัวมานานแสนนานเป็นครอบครัวที่อบอุ่นนะคะ มีความสุขมาก จนครั้งนึงค่ะ ก็เกิดเรื่องราวขึ้นมาเป็นมรสุมกับครอบครัวนี้นะคะ เมื่ออาเปียกค่ะ แล้วก็ อาเปียกเนี่ยป่วยนะคะ ตอนนั้นเส้นเลือดในสมองแตก ก็มีอาต้อยเศรษฐาเนี่ยแหละค่ะที่คอยดูแลอยู่ไม่ห่างนะคะ ดูแลอยู่เคียงข้างตลอดเลย จนอาเปียกเองกลับมาเป็นปกติค่ะ กระทั่งเมื่อประมาณกลางปี 2562 นะคะ ครอบครัวก็ต้องเจอข่าวร้ายอีกค่ะ เมื่อพบว่าอาต้อยเศรษฐานะคะ ตรวจพบมะเร็งปอดค่ะ แต่ว่าอาต้อยเองเนี่ยมีกำลังใจดีมาโดยตลอดนะคะ จากภรรยาครอบครัวคนรอบข้าง แล้วที่สำคัญเลยก็คือน้องมีบุญที่เป็นหลานชายนะคะ คอยเอาอกเอาใจคุณตาให้ชุ่มชื่นหัวใจอยู่ตลอดเวลาค่ะ ตอนนั้นเนี่ยก็เหมือนอาการจะดีขึ้นแล้วนะคะ ล่าสุดค่ะ การรักษาอาการป่วยเนี่ยมีภาพที่ลูกสาวเผยขณะที่คุณพ่อเข้ารับการรักษาด้วยนะคะในโรงพยาบาล ซึ่งก็ดูแล้วเหมือนจะโอเคทุกอย่างมีกำลังใจดีนะคะ ในส่วนของอาเปียกที่เป็นภรรยาเนี่ยอยู่ข้างไม่ห่างเลยจริงๆค่ะ โดยเฉพาะโมเมนต์ที่จับมือสามีเป็นกำลังใจให้สามีตลอดเวลานะคะ ลูกสาวเองเนี่ยก็ได้มีการโพสต์ภาพนี้พร้อมกับแคปชั่นสั้นๆค่ะ บอกว่า คู่ชีวิต มันคือเป็นภาพที่เล่าเหตุการณ์ได้ดีที่สุดณขณะนั้นแล้วนะคะ คู่ชีวิตคือยิ่งใหญ่จริงๆค่ะ ในส่วนของข้อความสุดท้ายของคุณต้อยเศรษฐานะคะ หรือว่าต้อยเนี่ยก็บอกว่าคือเด็กน้อยน้องมีบุญเนี่ยที่คอยเข็นรถเข็นคุณตาเป็นบุรุษพยาบาลตัวน้อยเนี่ยคอยเข็นรถให้คุณตาอย่างนั้นอย่างนี้ เป็นโมเมนต์ที่ประทับใจของตำนานวงการบันเทิง แล้วก็มันเป็นเรื่องราวที่ประทับใจในน้องคนนี้จริงๆ แล้วก็หลายๆคนเนี่ยติดตามผลงานของอาต้อยมาโดยตลอดนะคะ ก็งานนี้ต้องบอกว่า จากไปอย่างสงบและหลายๆคนก็เสียใจกับอาต้อยมากจริงๆค่ะขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของคุณอาต้อยด้วยนะคะและนี่ก็คือข่าวไวไทยนิวและคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม